สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์โม ศุภกรเจ้าของ YouTube Channel Tarot Moment นะครับสำหรับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2563 นี้ไปนะครับ ก็จะออกมาบอกกันว่าสำหรับคลิปปักษ์แรกกับปักษ์หลังนะครับ ประจำเดือนนะครับ ผมจะเอามา รวมกันนะครับ เป็นคลิปความรักประจำเดือนนะครับ โดยที่จะแบ่งเป็นปักษ์แรกกับปักษ์หลังไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ทำเป็น ช่วงแยกปักให้นะครับ หมายถึงว่า ช่วงต้นคลิปนะครับ ก็จะทำเป็นช่วงของครึ่งเดือนแรกสถานการณ์ความรักครึ่งเดือนแรกนะครับ ของแต่ละราศีประจำเดือนนั้นๆนะครับ ส่วนในครึ่งหลังของคลิปก็จะเป็นสถานการณ์ความรักนะครับ ครึ่งเดือนหลังก็คือในช่วงปักษ์หลังของแต่ละเดือนไปนะครับ ของแต่ละราศีไปนะครับ ซึ่งจะไม่ได้แยกเป็นคลิปความรักปักษ์แรกปักษ์หลังนะครับ เพราะว่าเกรงว่าจะเหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านๆมาที่ผม บางครั้งอัปโหลดไม่ทันนะครับ หรือว่าติดภารกิจทำให้ลงคลิปช้าไปจากเวลาที่ควรนะครับ ก็มาแจ้งกันให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันอยู่ได้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะครับ ประจำเดือนนี้ประจำราศีนี้นะครับ ของ เดือนตุลาคม 2563 นี้กันเลยนะครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสด คนมีคู่และคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ซึ่งจะรวมเหตุการณ์นะครับ ทั้งในปักษ์แรกและปักษ์หลังนะครับ อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวกันนะครับ วิดีโอเดียวกันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ปักษ์แรกก่อนดีกว่านะครับ ชาวราศีเมถุนนะขอดูตัวตนคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงปักษ์แรกวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม 2563 ขอดู คนที่ชาวราศีเมถุนที่เป็นคนโสดจะได้พบเจอหรือจะได้เพิ่งเริ่มพูดคุยในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 ขอดูบทสรุปของคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 Magician นะครับ Magician 10 ไม้เท้าแล้วก็ 8 ดาบนะครับ บอกได้เลยว่าตัวคุณเป็นคนที่คนเก่งนะ ในหลายๆคนมองเห็นความสามารถหรือว่าความ เขาเรียกว่าโดดเด่นในตัวคุณนะครับ ชาวราศีเมถุนนะในช่วงนี้นะ แล้วก็ ทีนี้ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนเข้ามาจีบคุณเขาก็จะเป็นชาว เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีใครนะจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูนะครับ เป็นไม้เท้านะเป็นชาวธาตุไฟเข้ามาจีบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีการเข้ามาจีบนะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนลักษณะที่ว่าคิดยาวไปกับคุณ เขาจะคิดถึงขนาดที่ว่าอยากจะสร้างเรือนหอไปกับคุณเลยนะ แล้วเขาก็จะคิดว่าเขาต้องพยายามมุมานะพยายามอย่างหนักแน่ๆเลย แต่ว่าบอกไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าสถานการณ์นี้นะตัวตนของชาวราศีเมถุนนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีใจให้กับคนคนนี้นะ มีโอกาสสูงที่เขาจะเป็นคนที่หึงหวงคุณอย่างหนักมาก คุณจะไม่สามารถขยับตัวกระดิกกระเดี้ยวไปไหนมากได้เลย เรียกว่าไปไหนก็ถูกหึง ไปไหนก็ถูกหวง ไปไหนก็ขยับเนื้อขยับตัวไม่สะดวกนะครับ พานให้หงุดหงิดจิตใจนะ แล้วแบบ คุณจะรู้สึกอึดอัดอะ ซึ่งในสถานการณ์นี้ผมต้องให้ ชาวราศีเมถุนนะครับ ตัดสินใจเองที่หน้างานนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ จะไปเจอเหตุการณ์ที่ไปเจอนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องให้ตัดสินใจกันเองนะ ในช่วงปักษ์แรกนะครับ เดือนตุลาคม 2563 สำหรับคนโสดนะ คราวนี้เรามาดู คนมีคู่กันบ้างดีกว่า ขอดูตัวตนคนมีคู่ ชาวราศีเมถุนประจำช่วง ปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 อัศวินเหรียญนะครับ ขอดู คู่ของชาวราศีเมถุนที่มีคู่ในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 ราชินีไม้เท้า ขอดูบทสรุปของชาวราศีเมถุนที่มีคู่ในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 ราชาเหรียญนะครับ โอเค ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้คุณพยายาม กอบกู้สถานการณ์ตัวเองนะครับ เก็บหอมรอมริบนะครับ สร้างฐานะตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับ คุณอาจจะเจอปัญหาทางด้านการเงินบ้างนะ ในเรื่องของ ที่ผ่านมานะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าการที่คุณพยายามเก็บหอมรอมริบ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน รู้สึกดีกว่า โฟลว์กว่า ราบรื่นกว่านะครับ แล้วก็ทำให้ตัวคุณรู้สึกมีความมั่นคงมากกว่านะครับ สำหรับการที่มี อัศวินเหรียญขึ้นมานะ แต่ว่าในส่วนของ คู่ของคุณนะครับ เป็นราชินีไม้เท้านะครับ เขาก็เป็นคนที่น่ารักกับคุณเสมอนะ แล้วก็เป็นคนที่ให้กำลังใจคุณเสมอ แล้วก็เป็นคนที่พูดคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ได้ทอดทิ้งคุณไปไหน แล้วก็ช่วยหาทางออกของปัญหานะครับ รวมถึงทั้งช่วยเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ ในเวลาที่คุณเหนื่อยนะครับ ได้นะครับ สำหรับคู่ของคุณชาวราศีเมถุนนะ แล้วบทสรุปเนี่ย การที่ออกมาเป็น ราชาเหรียญเนี่ยพูดตรงๆว่ามันก็ดูดีนะ เพราะว่ามันเป็นไปได้ในการที่คิดหาทางที่จะเพิ่มรายได้ หรือว่าสะสมเงินทุน หรือว่า ร่วมเก็บหอมรอมริบสร้างอนาคตไปได้ด้วยกันนะครับ ในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 นี้สำหรับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องอะไรที่เรื่องราวที่น่ารักสำหรับคนมีคู่นะครับ คราวนี้ เรามาดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า ขอดู ตัวตนของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมถุนประจำปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 เอมเพรสนะครับจักรพรรดินีนะ ขอดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาวราศีเมถุนในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 Hermit นะครับ ขอดูบทสรุปของ ชาวราศีเมถุนที่มีสถานะไม่ชัดเจนในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 ราชาดาบนะครับงานนี้บอกได้เลยว่าคุณเองคุณเป็นฝ่ายที่ทำตัวน่ารักนะครับคุณเป็นฝ่ายที่ทำตัวดีเชียวแหละสำหรับชาวราศีเมถุนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาค่อนข้างจะ เหมือนอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเหมือนเขาต้องการคิดทบทวนอะไรบางอย่างนะครับอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างก่อนหน้านี้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องคิดทบทวนนะชาวราศีเมถุนนะสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณนะครับแล้วเหตุการณ์ที่มันตามมานะครับในเมื่อเขาเงียบไปนะครับมันอาจจะทำให้สถานการณ์เป็นการมองจ้องจับผิดในระหว่างกันและกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับยังไงยังไงถ้าเกิดว่ายังอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเดินไปได้ดีก็เคลียร์ใจกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันเขาเรียกว่าดูแล้วยังไม่อยากปะทะก็ให้เว้นห่างๆกันไว้ในช่วงนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าอาจจะได้ไม่ต้องมีการมาใช้คำพูดเชือดเฉือนกันนะครับหรือว่าไม่ต้องมารู้สึกว่ามีอะไรที่จะต้องมาเคลียร์กันด้วยอารมณ์นะครับเพราะว่าในไพ่ดาบนี้เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าใช้อารมณ์อยู่พอสมควรนะก็ สำหรับ ปักษ์แรกนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับผ่านไปนะเรามาดูปักษ์หลังกันบ้างดีกว่านะ ขอดู ตัวตนนะครับ ของชาวราศี เมถุนที่เป็นคนโสดในช่วงปักษ์หลังเดือนตุลาคม 2563 ราชินีเหรียญนะครับ คราวนี้เรามาดูคนโสดชาวราศีเมถุนที่เจอในช่วงปักษ์หลังเดือนตุลาคม 2563 จะเป็นอย่างไร ขอดู บทสรุปของคนโสดนะครับชาวราศีเมถุนในช่วงปักษ์แรก ในช่วงปักษ์หลังนะครับ เดือนตุลาคม 2563 สำหรับชาวราศีเมถุนที่เป็นคนโสดในช่วงปักษ์หลังนะครับ คือ ในช่วงนี้คุณจะค่อนข้างอยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขกับการที่จะทำงานของคุณหรือสร้างรายได้ของคุณนะแต่ว่าในส่วนของคุณที่คุณจะได้พบได้เจอเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะครับก็เป็น เมถุนตุลกุมนะครับอาจจะเป็นชาวเมถุนเหมือนกันเลยนะแล้วก็ลักษณะของเขาเขาอาจจะเป็นคนที่มาท่องเที่ยวนะครับหรือว่าแบบ มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับกับครอบครัวของเขานะครับซึ่งคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันจริงแต่ว่าหรือว่าบางทีอาจจะได้แค่แบบแอบชอบแอบปลื้มนะครับในระยะเวลาสักไม่กี่วันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่จะต้องแบบแยกย้ายจบจากไม่ได้เจอกันนะครับหรือในอีกทางหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ทำความรู้จักกันหลังจากนี้ไปมันอาจจะขาดการติดต่อกันนะครับก็เรียกว่า ให้เขาเรียกว่าไงอะพยายามทำใจให้โล่งๆสบายๆกันแล้วกันอย่าไปยึดถืออย่าไปยึดติดอะไรให้หนักนะครับสำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วง ปักหลังเดือนตุลาคม2563นี้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่จะต้องมาแบบใช้ชีวิตอยู่กับเราหรือว่าวางแผนอนาคตกันได้ระยะยาวหรือบางทีก็แค่อาจจะเป็นความรู้สึกแอบชอบแอบปลื้มในช่วงสั้นๆระยะสั้นๆนะครับยังไงก็เผื่อใจกันไว้นิดนึงก็แล้วกันนะงั้นคราวนี้ เรามาดูคนมีคู่ชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลังกันบ้างดีกว่า ขอดูตัวตนของคนมีคู่ชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม2563 10 ดาบนะครับ ขอดู คนที่มี เป็นคน คู่ของคนที่มีคู่ในชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม2563ขอดู บทสรุปนะครับของคนมีคู่ชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม2563สำหรับตัวคุณเองนะครับชาวราศีเมถุนนะในช่วงนี้นะครับปักหลังตุลาคม2563นะคุณอาจจะ บางคนนะครับใช้บางท่านนะบางท่านอาจจะเจ็บป่วยนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุอยู่นะครับในช่วงปักหลังนะครับให้แต่ถ้าเกิดว่าใครมาดูก่อนเวลานะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจขึ้นกับตัวคุณหรือระวังการผ่าตัดนะครับอาจจะเกี่ยวช่วงกับช่วงหลังขาไหล่คอนะครับต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะและอย่าไปยกของหนักนะครับอาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่ากระดูกเคลื่อนหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับเกิดการบาดเจ็บจากทางด้านหลังได้นะครับแล้วก็ การที่ในเรื่องของความรักมันขึ้นเป็น10ดาบเนี่ยนะมันเขาเรียกว่าไงนอกจากทางเรื่องกายภาพเรื่องทั่วๆไปแล้วเนี่ยคือคุณอาจจะ เขาเรียกว่า เหมือนกับรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ บางคู่นะครับอาจจะมีเรื่องที่แบบถูกคนรักแบบ เหมือนกับว่าทำร้ายจิตใจแบบเหมือนโกหกหลอกลวงกันนะครับทำให้รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจนะครับซึ่งปักนี้นะ6ไม้เท้านะตัวเขาเองนะเขาจะพยายามง้อคุณทุกวิถีทางนะครับพยายามที่จะแบบเอาชนะใจคุณกลับมาเรียกคะแนนกลับ คืนมาเรียกว่าพยายามเอาทำทุกอย่างที่แบบจะให้ได้ใจคุณกลับคืนมานะครับแล้วบทสรุปจบสุดท้ายนะครับมันก็ อาจจะมีบางคู่นะครับอาจจะเอาชนะกันด้วยการมีความสัมพันธ์ทางกายนะครับแล้วก็อาจจะแบบยอมกันหยวนๆกันไปนะหลังจากที่มีความสัมพันธ์กันแล้วหรือว่า แบบบางคู่ก็คือแบบที่ยังไม่เคยมีกันก็อาจจะเรียกว่าได้มีนะครับในช่วงนี้นะในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม2563นะครับสำหรับคนที่โกรธกันงอนกันหรือเสียใจเฮิร์ตกันอยู่นะก็อาจจะมีโอกาสได้แบบ นะลึกซึ้งกันนะครับแต่ก็ให้ระวังนะครับเพราะว่า ท่านเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นการทำเพื่อ เหมือนจะแบบ พยายามจะ คืนดีนะพยายามจะง้อนั่นแหละแต่ว่าคือแบบบางครั้งมันก็แบบไม่ได้แบบมาด้วยความจริงใจซะ 100% นะครับยังไงยังไงก็ต้องระวังไว้ด้วยนะสำหรับคนที่แบบเคยๆกันอยู่นะเอาละคราวนี้เรามาดู ในเรื่องของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลังนะ ขอดู ตัวตนของชาวราศีเมถุนนะครับ ในช่วงปักหลังสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนเดือนตุลาคม2563 5เหรียญกันมาเลยนะ ขอดู คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลัง เดือนตุลาคม2563ขอดูบทสรุปของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมถุนในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม2563สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับช่วงนี้นะช่วงหลังปักหลังนะเดือนตุลาคม2563 16ถึง31นะตัวคุณเองคุณจะค่อนข้างมีสถานการณ์ทางการเงินที่ค่อนข้างจะต้อง เปราะบางและต้องระมัดระวังมากพอสมควรนะครับในขณะที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับเขาค่อนข้างจะมีสถานการณ์ทางการเงินนะครับทางเศรษฐกิจตัวเขาค่อนข้างแน่นดีพอสมควรนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคุณจะต้องเป็นฝ่ายลงทุนให้ระมัดระวังตัวเองไว้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามา support ช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในกรณีที่ต้องทำอะไรร่วมกันหรือมีกิจกรรมภายนอกที่แบบไปพบปะเจอกันอย่างเช่น ทานอาหารหรือว่าไปกินข้าวดูหนังอะไรด้วยกันแล้วเขาช่วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่เกิดว่าเขาไม่ช่วยคุณขึ้นมานะกรณีที่คุณเคยเป็นคนจ่ายนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะให้ระวังไว้ด้วยหรือว่าอาจจะขอแชร์สักนิดนึงซึ่งเขาก็จะแบบ เรียกว่าไม่ได้รังเกียจหรอกแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะปกติคุณไม่เคยต้องเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเขาอาจจะคิดอะไรบ้างได้บางอย่างว่า เขาอาจจะควรช่วยเหลือคุณบ้างนะครับก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะแล้วก็ สำหรับบทสรุปนะครับออกมาเป็น1ไม้เท้านะครับความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่กลมเกลียวกันดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลปัญหาอะไรในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพราะว่าค่อนข้างพูดคุยกันอย่างเข้าใจนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาที่จะมาทำตัวจุกจิกกวนใจกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับในช่วงปักษ์หลังเดือนตุลาคม2563นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับฝากกด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ คนที่ติดตามกันเป็นประจำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครดูแล้วมันมีบางอย่างที่ตัวเองต้องการความกระจ่างชัดนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดคนมีคู่คนมีสถานะไม่ชัดเจนนะครับก็สามารถ ติดต่อมาตาม LINE ID ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้จะต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ